วันนี้เราพามาชมมัสยิดกรือเซะนะครับผม มัสยิดกรือเซะเป็นมัสยิดที่ไม่เคยสามารถที่จะสร้าง ให้สำเร็จได้ เนื่องจากตาม ตำนานมีคนเล่ากันสืบต่อกันมานะครับ ว่าที่นี่เป็นมัสยิดที่ ถูก สาป เมื่อใดก็ตามที่มีการพยายามที่จะก่อสร้าง หรือทำต่อเติมให้สำเร็จ ก็จะมีฟ้าผ่าลงมาอยู่เสมอ นะครับ เราก็เลย พามาชม แล้วก็ขอเพียงแค่ถ่ายบรรยากาศรอบๆมาให้ดูแล้วกันนะครับ เนื่องจากเป็นที่ประกอบศาสนกิจของ ชาวมุสลิม เราก็เลย ไม่อยากจะ เข้าไปภายในเพื่อเป็นการไม่เป็น ขอโทษครับ เพื่อไม่เป็นการรบกวน การประกอบศาสนกิจของเขานะครับ ก็ลองชมกันดูรอบๆนะครับผม ถ้าสร้างเสร็จน่าจะสวยงาม ขอบคุณครับ ส่วนด้านหน้าของมัสยิดกรือเซะนะครับ ก็จะเป็นที่ตั้งของฐานวาง ปืนใหญ่ พญาตานี นะครับ ซึ่งปืนใหญ่พญาตานีเนี่ย ตอนนี้ของจริงเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพหน้ากระทรวงกลาโหมนะครับ จริงๆเท่าที่ทราบมาตรงนี้เคยมีปืนใหญ่จำลองวางอยู่ แต่ตอนนี้ผมมาก็เจอเฉพาะฐานที่วางอยู่นะครับผม สำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาชมก็อาจจะเห็นว่าคลิปข้ามไปข้ามมาบ้างนะครับ ก็ยังไงลองติดตามชมดูใน playlist นะครับของล่องใต้ดูนะครับ ก็เราไม่ได้ตัดเรียงตามวันนะฮะ อันไหนสะดวกก็ทำก่อน ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับ